ครับผมสวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กันที่วัดไหญ่ชัยมงคลครับผม เป็นวัดเก่าแก่ครับ อยู่ จังหวัดอยุธยานะครับผม เป็นวัดโบราณ บรรยากาศดีมากๆเลย ก็เดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนนะครับ เดี๋ยวก็จะเดินขึ้นไปข้างบน ก็ดูเข้มขลังมากๆ บางคนก็ ในความรู้สึกผมนะ แต่บางคนมาก็รู้สึก แบบ สัมผัสได้อะไรประมาณนี้ รู้สึกปลื้มรู้สึก มีความรู้สึกในตัวนะ ก็จะมีชาวต่างชาติคนไทยครับเยอะแยะไปหมด
Y tiene 125 de capacidad.
องค์พระโบราณนะ เป็นยอดเจดีย์ นี่ก็จะเป็น องค์พระรอบๆเจดีย์นะ องค์พระรอบๆเจดีย์
ไม่รู้รูปนั้นไปไหนแล้วไม่รู้ ที่ถ่ายไว้
ก็ รอบเจดีย์นะครับ ค่อนข้างกว้างขวางเลยทีเดียว วิวกำลังสวยเดี๋ยว เดินขึ้นข้างบนก่อนดีกว่านะครับ เจดีย์ เดี๋ยวเดินขึ้นข้างบนก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยลงมาข้างล่าง ก็ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวเชียว ครับก็พามาเที่ยวกันนะครับผมก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกัน ก็คนโบราณนี่ก็ ค่อนข้าง นะครับ สร้างเจดีย์ ก็ไม่แน่ใจว่ามีบูรณะไปบ้างหรือเปล่า นี่เก้ากลาง ทางดีครับ
อันนี้น้องปางครับน้องปาง
22 องศา เดินไม่เหนื่อยเลยครับ
ผู้ออกแดด อุ้ยขึ้นมาถึงหายเหนื่อยเลยอ่ะ อุ้ยสวย
โอ้โห
อุ้ยสวยสวย
นี่พามาดู
นี่ไง
หยอดตังค์ลงมา
ปางของหนูนี่
นะ ปางสมาธิ
ปางสมาธิ
ทำสมาธิ อันนี้อะไรเนี่ยข้างล่าง
หยอดตังค์
โอ้หนูมาถึงได้แล้วเนี่ย
หยอดตังค์ไปเลย
โอ้โห เดี๋ยวดูก่อนข้างล่างคืออะไร
อธิษฐานหยอดตังค์ลงรูดีกว่า
สาธุ
แห้งเลยหนู
อู้สวยมาก
ครั้งแรกในชีวิตเลยที่มา
ให้โยนไหม
โยนได้ไหม
โยนได้
ลิฟต์โบราณเหรอ
อันนี้อะไรอ่ะ
หยอดแม่นนะหยอดลงรูอ่ะ
ของแม่นะของแม่ของแม่ ฮะ หย่อนป๊าบเนี่ยเหรอ
ภายในก็เหมือนจะมีบูรณะซ่อมแซม นิดหน่อยๆรอยปูนใหม่ๆ
สองสามก็จะโยนเมื่อกี้ลืม เก็บก่อน
คอแห้งแล้ว
อ้าวแดง
สวยงามครับโบราณ
8 9 บาท
โยนมาทั้งกระเป๋าเลย
มีอยู่10 บาทแต่ใส่ก็9 บาท
เอา3 เหรียญ
หกเหรียญ
3 เหรียญ
สาม
คอย
ดูใครลงมั่งอ่ะ เดี๋ยวจะไปรอปลายหลุม
นี่ไง
อุ้ยลงลงลง
ใจแม่นว่ะ
โอ้ลง
เหรียญบาทลงอ่ะ
เหรียญ2 บาทลง
ลง
ลงไหม
ลงลง
อุ้ยลงแล้วลงแล้ว
ลง
อุ้ยลงลง
ไม่ลง
โอ้ยลงเลย
ลง
เอ๊ะลงเลย
4 เหรียญ
อีกสักอันไหม
ไปรวม อันนี้ของแค่ไปรวม
แม่เลี้ยวขวาแม่
เลี้ยวขวาเหรอ
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เดี๋ยวถ่ายรูปเลี้ยวขวา
พี่ถ่ายรูปหนูพี่ถ่ายรูปหนูหน่อย เดี๋ยวมันต้องเดินทีละก้าว
อันนี้60ขั้นนะใช่ไหมเนี่ย
นะ60เผื่อไปอันหนึ่ง61อ่ะเดี๋ยวขวาไป คลิปนี้ก็จะยาวนิดนึง
ถ่ายแถวนี้
อัดวิดีโออยู่ดิ
ไม่ต้องถ่ายหรอกก็
ได้อยู่อ่ะ หนึ่งสอง ถ่ายได้อยู่ ได้ได้มันมีตัวกดถ่าย ไปกันต่อครับ คลิปนี้ยาวๆไปเลย
นี่มาถ่ายรูป
ผมอยู่ ได้ยินอยู่ลูกพี่
ยาวไปเลยครับคลิปนี้โอ้โหสวยงาม
ได้ยิน
ดูบรรยากาศนะครับ
วันนี้อยู่ตอนนี้อยู่อยุธยา วัดไหญ่ชัยมงคลอยุธยา ครับ
อ้าวไปไหนกันหมดแล้วข้างล่างอ่ะ
มาห่มผ้าพระใหญ่ ห่มผ้า พระใหญ่ เนี่ยออกมาตั้งตีสี่
พาเดินรอบๆครับรอบๆเจดีย์โอ้โห สวยงามอะไรขนาดนี้
โอ้
นี่ให้ดู
ฮะ อ่า
กดถ่ายได้นี่
เออ นี่ฟังเห็นเปล่า
โอ้โห
เจดีย์ตรงนี้แหละ
เคยเห็นไหมคะขึ้นนะ
ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับ
เคยเห็นช้างขึ้นบันไดไหม
โอ้มันสูงนะเนี่ย น่าจะรวมๆ 30-40 เมตรได้อยู่ครับอันนี้ซูมลงไปดูนะครับพระพุทธรูป ที่อยู่ รอบๆเจดีย์นะครับ ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับพระพุทธรูป ยังสมบูรณ์อยู่เดี๋ยวพาเดินรอบๆครับ คลิปนี้ก็จะ จัดไปสัก 10 กว่านาทีครับผม
สวยอยู่ วัดไหญ่ชัยมงคล
ขึ้นได้ไหม
แค่นี้หนูก็หอบจะให้ช้างขึ้น
เนี่ยขึ้นแล้วไปยืนดูหน่อยแล้วถ่ายรูปข้างบนเลย
โอ้ ลุงบอกให้เราตีขึ้นโน่นว่ะ
เนี่ยเกาะเนี่ยขึ้นไปเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นโอ้มีตรงนู้นอีก
เนี่ยพ่อเมือง เนี่ยดูดิ ในเจดีย์อ่ะ
นั่นเจดีย์โบราณ ครับ
ลุงบอกให้เราตีขึ้นตรงเนี้ย โน่นยอดอยู่โน่นพ่อ้เมือง
อันนี ก็ จะเป็นอะไรไม่แน่ใจนะฮะ
โอ้ยใหญ่ผัวมากผัวกับมานั่งอยู่แหละ
โอ้สภาพ สวยงาม มันเป็น อะไรที่สวยงามแบบอธิบายไม่ถูก ตรงนู้นก็น่าจะเป็น ใบลาน น่าจะเป็นใบลานนะ ถ้าใช้เป็นกล้องเลนส์เดียวก็คือจบข่าวนะครับเพราะว่าซูมไม่ได้ อีกอย่าง มันอยู่สูงครับมันต้องใช้การซูมอย่างเดียวเลย เนี่ยครับ โบราณนี่เก่งจริงนะฮะ ลง เนี่ยมันแปลกๆเนาะนี่ มันสะดุดตาทันทีเลยเนี่ย เนี่ย ดูว่าลุงดูไหม
ถ่ายไหมถ่ายไหม ถ่ายหรือไม่ถ่าย
นี่อัดวิดีโออยู่แต่ถ่ายได้
ถ่าย ไม่เป็น เป็นกว้างๆเป็นกันละ
ลมเย็น เนี่ยมันสะดุดตาเลยนี่ ถ่าย เหมือนมีซุ้มประตู แต่ว่า ปิด ข้างในคืออะไรนะ โชคดีมากครับ เราเครื่องไม่ร้อน ถ่ายวิดีโอก็เครื่องไม่ร้อน
ตาดีได้ตาร้ายเสียได้
ไปดูเลขกันอ่ะ
โอ้โห สวยงามครับ ก็เดี๋ยวจะลง แล้วน่าจะไปวัดต่อไปนะฮะ ก็ ฝั่งนี้นะฮะรอบๆรถตู้จอด
คือมองพุ่งลงไป
รถตู้ก็จอดอยู่นู่นเลยนะฮะเดี๋ยวรถตู้มากัน โอเคลงเลย ก็จะเริ่มเดินลงแล้วนะครับ
งามตามน้องเรื่อง หัวเข่านั่นแล้ว เออนับแล้วไปซื้อหวยนะคะ76ค่ะ
อื้อหือ
เดี๋ยวแม่ลงก่อน
เอาไป นี่รับชมบรรยากาศกันไปเลยนะฮะ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากครับ คลิปผมก็จะเรียวๆไม่มีตัดต่อนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าลงถึงข้างล่าง เดี๋ยวจะถ่ายเป็นคลิปเรียวสั้นๆสัก 2-3 คลิปนะครับ ตอนนี้ให้พี่น้อง YouTube ได้รับชมกันก่อน เดินเร็วๆครับ
เร็วก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปให้ด้วย โอเคครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง